ไปกลับมาจะตกปลาได้ไหมเนี่ยซื้อของเล่นใหม่มา ซื้อมาให้หนวกหูเล่นนะ กี่ล่อ โอ้แรงแรงแรง เอาเลยก็ได้มั้งเอาเลยก็ได้มั้ง อีโอ้ ไม่ใช่ปรากฏ แม่งโคตรหนังชีวิตเลยพี่น้อง
And how careless we could be.
สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผม NONTAWAT ANUN นะครับแล้วก็อยู่กับ
พ่อเจอนี่
พลอยเจอแน่แต่ตอนนี้คือไม่สบาย <laughs> แต่ก็ยังไป ตกปลากันนะครับผมวันนี้เราจะไปตกปลาหน้าดินกันที่ใต้สะพานกับรถนะครับเป็นตอหม้อฮะมันจะเป็นจุดที่หลายๆคนเขาไปตกชิงหลิวตกหน้าดินกันนะครับผมไปดูกันที่หมายกันเลยดีกว่า เอาละครับตอนนี้เรามาถึงหมายกันแล้วนะฮะ นี่ โคตรเยอะเลยแหน ไม่มีที่วางเลยไม่มีที่โยนเลย นี่อาจจะต้องโยนใกล้ๆไกลๆแถวๆตรงนี้นะครับผม หรือไม่ก็โยนลงพวกร่องพวกรูอะไรพวกนี้แบบมันค่อนข้างยากนะ เดี๋ยวขอไปผสมเหยื่อก่อนนี่ฮะ สายนี้เข้ามาสายชิงหลิว
สายรอคอย
สายรอคอย เมื่อวานนี้นะฮะมาทำคลิปให้กับทางพลอยครับพลอยเจอแน่นะครับผมโดนไป6ตัวนะ ปลานิล เอาไปทอดกินอร่อยเลยนี่ลำประจำของผมเองเป็น มะขวิดหอม ระเบิดหมาย ปลานิลกินโคตรดีเลยเนี่ย โอเคผสมน้ำ โอเค มาต่อเบ็ดนะครับผมนี่ตะกร้อใช้เป็นตะกร้อพวงแบบนี้นะครับผม อีกอันนึงจะลองใช้เป็นตัวที่เพิ่งซื้อมานะเป็นตะกร้อชิ่งวิ่งสั้นนะครับผม มันก็จะวิ่งอย่างนี้นะแบบมันก็จะชิ่ง ก็ชิ่งวิ่งสั้น วิ่งไปไหนเลยไปหาปลา ติดทุกอย่างยกเว้นติดปลาเวน โอเคเสร็จแล้วไปใส่ลำกันเลย ผมก็เพิ่งเคยเล่นตะกร้อชิ่งนี่แหละตะกร้อวิ่ง ชิ่งสั้นอะไรเนี่ยปกติก็ใช้ตะกร้อธรรมดาไม่รู้ว่ามันจะ ลดความระแวงของปลานิลได้หรือเปล่า นี่แค่นี้ ไปตกกันเลย ปัญหาอย่างต่อไปคือ โยนตรงไหนอะ ผักตบเต็มไปหมด ขอไปโยนตรงนู้นแล้วกันนะ พี่ครับ พี่ครับ ขอโยนเบ็ดตรงนี้หน่อยนะครับพี่ มารอดูกันนะครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เอาละครับตอนนี้เราก็วางเบ็ดไว้แล้ว2ตัวนะครับผมแต่อันนี้พี่เขามานั่งเล่นกันนะแล้วก็ไม่ไปยุ่งกับเขาของเรามาตกปลาของเรา อันนี้คือ แดดค่อนข้างร้อนนะเหมือนเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเลย วันนี้ก็ขอให้อย่าตกหนักเลยครับพอนะครับผม ฝั่งนี้เป็นไงบ้างเอ่ย <laughs> ไม่มีอะไรกระดุกกระดิกเหรอ วันนี้คุณหวังจะเอาปลาอะไรครับคุณพลอยเจอแน่
หวังแค่ให้ได้ปลา
ใครได้ปลา ปลากระตุกแล้วปลากระตุกแล้ว เมื่อกี้ปลาหลุดอุปสรรคหนึ่งของการตกตรงที่เป็นผักตบก็คือแบบ ถ้าปลามันกินแล้วแบบดึงเกยขึ้นมาบนผักตบเนี่ยคือมีโอกาสปลาแม่งหลุดสูงมากนะครับผม ชิงหลิวประจำตัวชื่ออะไรฮะ
ก้านเขียว
ชื่อก้านเขียวนะครับผมเป็นน้องกับก้านแก้วนะฮะ <laughs> ไม่รู้ พูดไปเรื่อย ผักตบแม่งปกคลุมทั่วท้องคือ ท้องน้ำไปหมดแล้วไม่มีที่ให้ตกแล้ว <laughs> ผักตบเยอะอย่างนี้ไม่มีที่ให้ลงแล้วพี่จ๋า ผมว่าจะรอให้น้ำมันไหลไปก่อนนะแบบตอนนี้คือผักตบมันมากองจนไม่มีที่ให้โยนเหยื่อ เดี๋ยวให้มันพัดไปก่อน เดี๋ยวเขาลงเบ็ดอันที่สองนะ เนี่ยนะเขาปล่อยน้ำมาจากตรงนี้ ปล่อยมันไหลไปโน่น เซ็ง ผมว่ามันก็เริ่มโอเคขึ้นแล้วนะมันมี ช่องให้โยนได้เพราะตอนนี้เหมือนผักตบมัน เริ่มอยู่กับที่แล้วมันเริ่มจะไม่ค่อยไหล โอเค ก็มีช่องว่างแหละแต่ ทำไมผักตบมันไหลย้อนกลับวะ กลับไปกลับมาจะตกปลาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองหย่อนแถวๆตรงนี้ดูนะ หย่อนเบ็ดไปแล้ว ผักตบก็น่าจะอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่งนะ อาจจะพอที่เราได้ปลาบ้าง มั้ง
A few moments later.
จากที่โยนเบ็ดไปเมื่อกี้ประมาณ5 นาทีนี่กะว่าจะเอาเบ็ดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วในรอบที่2แล้วนะที่ต้องเอาขึ้น ไม่ไหวว่ะทุกคนต้องเอาขึ้น
อีงุนงิดว่าทำยังไงวะ บีบคอตัวเองตายแม่ง
แม่งโคตรหนักชีวิตเลยพี่น้อง
Several days later.
นะครับตอนนี้ก็เป็น รอบที่2ที่มานะครับคือรอบแรกคือผักตบชวาคือแบบเยอะมากแล้วก็ลมพัดแรงนะครับผม แล้วรอบนี้ก็มาซ้ำรอบที่2ผ่านมาประมาณ1 อาทิตย์นะครับผม ก็กลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าก็ ไม่ได้น้อยลงเลยนะครับผักตบชวาด้วย เยอะแต่ว่ายังมีช่องให้ตกอยู่น้ำค่อนข้างจะนิ่งนะครับผม แต่ก่อนอื่นขอไปปั้นเหยื่อแล้วก็ไปโยนเบ็ดกันก่อนเลยนะครับผม จะได้ไหมเนี่ย หวังว่าจะไม่เกยผักตบนะ ปรับเบรกหวานๆไปเผื่อมันดึงนะ ขอให้กินทีแค่รอบนี้ ซื้อของเล่นใหม่มา ซื้อมาให้หนวกหูเล่นนะ คือเห็นคนอื่นเขาใช้กันนะก็อยากจะใช้บ้าง มันเท่ มันดูน่ารำคาญ <laughs> อู้ได้แล้ว <laughs> ชิงหลิวได้ไปแล้วนะครับผมลูกปนิน
แช่แย่
แกใช่ไหมที่มาก่อกวนเรา
ขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ ผมขอโทษครับพี่
แต่ตัวมันเล็กเกินอ่ะปล่อยเถอะ จะหลุดป่ะวะ ไม่หลุดหรอก ในที่สุดก็ได้ไปหนึ่งแต้มสักทีนะครับชิงหลิว เหยื่อวันนี้ของชิงหลิวจะเป็น ไส้เดือนนะฮะ ครั้งที่แล้วคือเป็นเหยื่อลำแบบปั้นเหนียวๆแล้วมัน คือใช้ไม่เป็นด้วยแหละเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกมันก็เลยไม่เข้ามืออ่ะ อันนี้คือแบบไส้เดือนเข้ามือนางสุดละ เหยื่อครอบจักรวาลนะ มันกินแล้วหรือเปล่า ลูกปลานิลมาก่อกวนเหรอ โอ้โห โอ้ ได้แล้ว ได้เหี้ยอะไรเนี่ย หลุด เมื่อกี้คือติดแหละแต่คือเหมือนกับว่าวัดไม่ติดนะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ทุกคนผมมีเรื่องจะมาฝากนิดๆหน่อยๆในช่องนะฮะ คือผมตอนเนี้ย ผมกำลังทำเพลงอยู่กับน้องที่ชื่อน้องทาริกนะครับผมตอนนี้ปล่อยซิงเกิลออกมาแล้ว ชื่อเพลง i-Fi นะครับไปติดตามชมกันได้ทุกแพลตฟอร์มเลย Spotify อะไรก็ได้หมด YouTube ก็มีนะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์แปะรูปภาพไว้ให้ ไปตามดูกันได้นะครับผมพวกเราตั้งใจทำกันมากครับผม ฝากด้วยครับ อ้าวติดต่อเหรอ ใช่แน่ ติดต่อเฮีย เรียบร้อย เอ้ย ตรงนั้นมึงจำไว้นะมึงจำไว้นะ มึงทำกูแค้น
กูแค้นไอ้เหี้ย
กูกำลังผูกอยู่เลย กินแล้วเหรอ โอ้แรงแรงแรง โอ้เชี่ย
No, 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 no.
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
โอ้ได้ตัวแล้วโอ้โหชิงหลิว หมาเราเรื่อง โอ้โห ปลานิลนะฮะ เป็นไงได้บ้างได้หนึ่งตัว <laughs> เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากเลย โอ้ย เมื่อกี้คือ หยอกกูเล่นใช่ไหม เมื่อกี้มันกระตุกติ๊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 ก น่าจะแค่ตอดแหละ เอาเลยก็ได้มั้งเอาเลยก็ได้มั้ง อีโอ้ ปลากระแยง อุ้ยไม่ใช่
ปรากฏเหรอ ปรากฏทาง
ไม่ใช่ปลา ปลาก
ไม่ใช่ไอ้แหยงมีวางดีวางดีวาง
ปลาแยงหรือปลากดเหรอหรือปลาอะไรอ่ะเออมันอยู่ตระกูลปลากดเนี่ยแหละ
ใช่ปรากฏ
แต่ไม่รู้ปลากดอะไร
ปรากฏลายหรือเปล่าอะไร
ตัวไม่ใหญ่มากเนาะแต่ถ้าจับนี่คือเงี้ยงตำแน่นอน ข้างหลัง มีอาการเหรอ เฮ้ยมีอาการมีอาการมีอาการ กูรำคาญว่ะออกก่อน โอ้ติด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  ติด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  เอ๊ะ หนึ่งตัว ปลานิล จิ๋ว ว่าอยู่อาการมันเล็กน้อยเพราะมันตัวกระป๋อยเดียวนี่ต่างคนต่างได้ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าจะ 6:40 แล้วนะครับผม ก็คิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะพอแล้วนะ โอเคครับก็ เดี๋ยวก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนละ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมถึงตอนนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง NONTAWAT ANUN แล้วก็ช่องพลอยเจอแน่ด้วยนะครับผมโอ้โหหัวคัสเซิงกระเซิง โอเคครับครั้งต่อไปจะเป็นที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมสวัสดีครับ